แอมหายไปไหนวะ
เห็นบอกว่าจะมาสายนะติดธุระที่บ้าน
เฮ้ยพวกแกดูนี่ดิมหาลัยเราจัดงานประกวดเทศกาลดนตรีด้วยอ่ะ
เฮ้ยผู้ชนะได้เงินตั้งห้าพันว่ะ
เอาไง เอาวะ
เฮ้ยพวกแกเดี๋ยวเรากับนิวไปส่งงานอาจารย์ก่อนนะ
อ๋อได้ ฮัลโหล
อยู่ไหนกันน่ะ
เรากำลังไปห้องสมุดอ่ะ
พวกเธอทำอะไรกันอยู่อ่ะ
มาหาหนังสือดนตรีดูอะแต่ว่างานเทศกาลดนตรีที่เราจะลงประกวดอะยังไม่มีคนเล่นกีตาร์เลย
อ๋อ เดี๋ยวลองเราลองโทรหาเพื่อนก่อนนะ เพื่อนเราเล่นกีตาร์พอได้อยู่ ฮัลโหลฟุ๊ก ว่างวะเพื่อน มาที่ห้องสมุดให้หน่อยดิ อ๋อได้ได้ได้ พวกเธอเดี๋ยวเพื่อนเรามานะรออีกประมาณห้านาที
เฮ้ยสวัสดีนะ
พวกเธออันนี้ ฟุกนะเพื่อนที่เราบอกว่าพอเล่นกีตาร์ได้
สวัสดีฟุก
สวัสดีครับ
ตัด
อู้อะไรมันจะขนาดนั้น อย่างกับว่าเธอเดินออกมาจากฝัน
เฮ้ยตัด
สไตล์เธอน่ะมันอย่าง
สวัสดีฟุก
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ไปเอาเก้าอี้มานั่งก่อน
คิดกันไว้ยังว่าจะเล่นเพลงอะไรกัน
ยังไม่ได้คิดเลย เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าจะเอาแบบไหนดี มีไอเดียปะ
เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
ขอเล่นกีตาร์บ้าง
มาดิ ลอง ระวังนะ
โอเค
เออพิมพ์ ซ้อมแบบนี้ทุกวันอะแฟนไม่บ่นเหรอ
ไม่นะไม่มีแฟน
ถามจริง
ทำไม
งั้นไม่อ้อมค้อมนะ
เออ
จีบได้ปะ
เป็นไรอ่ะอย่าบอกนะว่านายก็ชอบพิมพ์เหมือนกันอ่ะ แกก็น่ารักดีแต่ว่าเราไม่ได้ชอบแกอ่ะ แต่
อืม
เราว่าแกอ่ะชอบคนอื่นอยู่แกลองคิดดูดี
ไม่เคยรู้ไม่เคยถาม ไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถามแต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ
ใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉัน
เป็นแฟนกันนะ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้
อาจเป็นเธอและฉันนั้น fall in love baby มีอะไรเชื่อมเราบางอย่าง Hey ทีละเล็กละน้อยค่อยๆเป็นภาพลางๆว่าความรักนั้นกำลังก่อตัวอยู่ในใจฉันและเธอเขาแล้ว เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ คงไม่นานคงจะมีเวลาดีดีให้สองเรา You will be my love เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ
ไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกลาย เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป